ไปชกในเกมตั้งรับ ก็ไม่ดีเหมือนกันพอรถพ่วงนั้นเดินชนเข้าไปแล้ววงในเวลาจับเวลาคีบไอ้นี่เน้นทุกดอกนะครับ ดูว่าเพชรนาทีจะไม่นะครับโดนซ้ายอีกแล้วนะครับโอ้โหบอล ซ้ายไปแล้วก็ปล้ำเลยนะครับล็อกเอาไว้ตีตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับ รถพ่วงเพชรนาทีต้องขยันนะครับพยายามจะไล่แขนจะตีสู้เหมือนกัน
นี่ครับยกที่3ครับ อยู่ในช่วงทำงานของรถพ่วงครับ3 4 5ครับอย่างที่พี่ออส KO ได้เรียนไว้ครับถ้าเครื่องติดแล้วนี่อะไรก็หยุดเขายากครับ นอกเสียจากน้ำมันหมดแล้วก็ติดไฟแดงครับรถพ่วงจังหวะนี้ขึ้นคอได้เสียบเข่าซ้ายครับ ลากมาครับเพชรนาทีพยายามจะขวางครับ ขวางป้ายหน้าไว้ครับแต่ว่ารถพ่วงครับไม่สนใจครับเดินคล้องเดินคีบเดินขย่มครับเด้งเข่าขวาได้มาหนึ่งทีครับโดนเข่าขวายัดขึ้นไปบ้างครับนี่ครับเค้นลงมาเสียบขวาเติมเข้าไปครับจังหวะสุดท้ายครับ แล้วก็ลากมาอีกทีเสียบซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับ
โอ้โหเพชรนาทีนี่ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ดูว่า ทีต่อทีนะครับรถพ่วงนั้นจังหวะแทงนะแทงได้แรงต้องใช้เหลี่ยมช่วยเลยครับพลิกเหลี่ยมนิดเดียวนี่ล้มกิ้งลงไปเหมือนกันครับ
แดงได้เหลี่ยมน้ำเงินได้เหนียวหนึบ ชอบแบบไหนครับมาประลองกำลังข้อแขนใครจะแข็งกว่ากันครับล็อกโอ้ยัดไปครับเพชรนาที รถพ่วงสอดได้ไหมแหมสอดไม่ได้ก็เนี่ยจับแล้วก็ตีแบบนี้ไปเลยครับมวยเข่าไม่ต้องไปแต่งตัวนานก็ได้มาตีไป รถพ่วงตีคืนกดมาขวางป้ายตีเน้นหนักเน้นหนักที่ในอย่างเดียว
โอ้โหวงในนี่ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดไปขยับไปดูจังหวะการล็อกไอ้ เพชรนาทีต้องพยายามจะไล่แขนอาศัยเหลี่ยมช่วยนะครับแล้วก็เด้งตีสู้เหมือนกันวงในเขย่าเขย่าตีได้ไม่ได้ตีเลยครับโอ้โหเอาเพชรนาทีอย่าไล่แขนอย่างเดียวนะครับต้องตีโต้ด้วยเอาเลยครับก็แทงเข้าไปสวยๆเหมือนกัน
นี่ครับใครเตรียมตัวมาไม่ดีครับ เตรียมกล้ามท้องมาไม่ถึงครับก็มีสิทธิ์จุกได้เหมือนกันเพราะว่าทั้งคู่นี่เน้นในสัดส่วนใหญ่ครับ 90% ครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ บวกหมัดขวาครับมาดูวงในต่อครับ รถพ่วงยังคงเดินจับในครับเป้าหมายคือเหนียบของลงมาตีได้ไหมขยมเสียบซ้ายได้มาหนึ่งทีครับ เพชรนาทีพยายามจะขวางขวางแล้วเสียบขวาคืนยัดซ้ายเติมเข้าไปครับ รถพ่วงครับไม่สนใจครับจับได้เปรียบครับบิดดึงยัดเข่าซ้ายครับจังหวะสุดท้ายครับ
โอ้โหคู่นี้นี่ มาตับไตไส้พุงนี่แทบจะเคลื่อนที่เลยครับ แข้งขวาครับ รถพ่วงโดนขึ้นคอ ลากมาตี เพชรนาทีลากมายัดเข่ารถพ่วงก็ตีคืนอีกคนยัดเข่ายัดไส้ครับแหมก่อนจากเม็ดนี้ครับพักก่อนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาสู้กันยก4
เพชรนาทีนี่อาศัยลูกเก๋าลูกขวางนะครับดูจังหวะการล็อกของรถพ่วงเวลาล็อกนี่ล็อกน่ากลัวนะครับตีเอาพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาเหมือนกันเพชรนาทีจะนิ่งไม่ได้ต้องขยันโต้นะครับรถพ่วงนี่มาลำหนักๆทั้งนั้นครับ
มีลูกขวางนะครับเพชรนาที รถพ่วงจับได้แต่ว่ากว่าจะเข้าไปตีก็ต้องสู้กับลูกขวางโอ้ยมีศอกดักด้วย รถพ่วงกดมาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วเขย่าแล้วตีไป เพชรนาทีก็เนี่ยครับบิดไปบิดมาล็อกสู้ในเหมือนกันไม่กลัวอยู่แล้ว วัดกันที่พละกำลังบิดเนี่ยแหมหลุดแล้วครับยัดไปครับรถพ่วงเพชรนาทีมีศอกสลับ วงในคีบอีกแล้วครับ คู่นี้นี่โอ้ข้อแข็งทั้งคู่เลยครับ
เนี่ยครับใครเตรียมตัววงในมาดีกว่ากันก็มีสิทธิ์ชนะไปครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับรถพ่วงยังคงเดินต่อเนื่องครับยัดเข่าซ้ายของเพชรนาที แล้วก็ขึ้นคอของรถพ่วงครับขยมได้ตีได้ไหม จังหวะนี้ขึ้นคอเสียบซ้ายได้มาหนึ่งทีครับ ลากมาตีเข่าซ้ายครับจังหวะมันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ของรถพ่วงครับ ติดเชือกครับกรรมการเบรกเกมแล้วก็ลากออกมากลางเวทีครับ
เพชรนาทีดูว่าจะใช้เหลี่ยมช่วยด้วยนะครับ อยู่รถพ่วงเอาขยับเข้าไปต้องเดินเร็วกว่านี้แล้วนะครับไปยืนคุยไม่ได้เพชรนาทีนี่เก่านะครับชกในเกมตั้งรับมีออกแข้งไหนนี่ก็คอยกดแขนไล่แขนเอาไว้รถพ่วงจับได้แต่ก็ยังตีได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ
แต่งตัวนานไปหน่อยนะครับรถพ่วง คีบได้เขย่าได้แต่ว่าแหมกว่าจะตี คือช้าไปหน่อยครับ เพชรนาทีนี่แกไปก่อนแล้วครับแล้วดูโอ้เหลี่ยมจับก็ไม่เสียเปรียบด้วยครับ ตีไหมตีไหมมายังตีไม่ได้ครับ เหลืออีก1 นาทีนะครับยก4
โอ้โหดูว่าช่วงต้นๆรถพ่วงโอ้จังหวะการจับการล็อกนะแข็งแรงเหลือเกินนะครับแต่ว่าพอ ชิงกันไปแล้วนี่เพชรนาทีมาใช้ความเก๋าช่วยได้เหลี่ยมด้วยครับ
เนี่ย พยายามจะเดินจับนายตีครับแต่ว่าแต่งตัวนานไปนิดครับรถพ่วง จับได้ดีครับแต่ว่าเขานั้นตีช้าไปนิดครับต้องคิดไว้ทำไว้กว่านี้ครับรถพ่วง ยังคงเดินต่อเนื่องครับหัวใจยังสู้อยู่ครับเบียดเข้าไป เพชรนาทีนี้ตั้งรับจังหวะ2ครับคุมเกมคุมสถานการณ์แล้วครับนี่ครับแข้งขวาของรถพ่วงครับยังติดบัง เล่งฮึดขึ้นมาอีกชุดครับช่วงปลายยกที่4ครับจังหวะนี้ครับ พยายามจะขึ้นคอครับศอกขวาของเพชรนาทีฟันเข้าไปครับ โอ้โห เดินช้าไปนิดครับทางรถพ่วงครับ
ถ้าช้าแบบนี้เหนื่อยเลยนะครับรถพ่วง เพราะว่าเพชรนาทีนี่แหมสบายอะครับโหนขึ้นไปได้ครับ แหมดูครับนัวเนียนัวเนียแต่ว่าตีเริ่มจะไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเจ็บ
เอาละครับเริ่มแล้วนะครับเดินทันทีนะครับ เบียดเข้าไปโอ้เพชรนาทีก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับรถพ่วงพยายามจะสับศอกแต่โดนล็อกลูกนี้เสียเหลี่ยมไปเหมือนกันครับ
ยกสุดท้ายแล้วนะครับ เพชรนทีไฟเตอร์ muaythai กับรถพ่วงพนัสท๊อดมวยไทยครับ จบยกนี้ก็เดี๋ยวจะลากันไปนะครับและพรุ่งนี้เจอกันครับเพจมวยเด็ด789ของเรา 18 นาฬิกานะครับ พรุ่งนี้ก็มีมวยดีเลยนะครับที่รังสิตแห่งนี้ครับก็สามารถติดตามได้ เอาละครับเวลาเหลืออีก2นาที20วินะครับ รถพ่วงอยากทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับ
นี่ครับยังไม่ละความพยายามครับรถพ่วง พยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ว่าเพชรนทีนี่ มั่นใจในผลงานแล้วครับคุมเกมคุมสถานการณ์ครับรอเวลาเท่านั้นครับจังหวะบิดกระตุก แล้วก็เสียบเข่าขวาเข้าไปครับ เด้งไปอีกทีครับก่อนจาก
เพชรนทีนี่ต้องล็อกไว้เลยนะครับเวลารถพ่วงเดินขยับเข้าไปหาเพราะว่าจังหวะการออกหมัดก็ยังทิ้งทั้งตัวเหมือนกันพลาดหล่นได้นะครับถ้าโดนเนี่ยนี่แหละครับโอ้ฮุกซ้ายแล้วขวาเพชรนทีชักโมโหนะครับเบียดเข้าไป ดูครับวงใน ล็อกตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกนะครับเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะครับยกสุดท้าย
แต่ว่าใจก็สู้เหมือนกันนะครับรถพ่วง พยายามจะ ทำทุกวิถีทางเลยครับเพราะว่ามีเงินอัดฉีดก้อนโตครับจากพี่น้องบนล็อกนะครับ หลายแสนเลยนะครับ เพชรนทีครับ แม่พยายามจะกระโดดเข่าลอยครับ เพชรนทีก็ตอนนี้ก็ตีหัวเข้าบ้านแล้วครับ ศอก ต้องเอี้ยประมาทนะครับฟันคืนไป ฟันมาครับของแหลมของคมต้องมาแล้วนะครับรถพ่วง ว่าจะไปเน้นตีเข่าโอกาสที่จะ แซงนี่ดูว่าโอ้โหเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
ไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับ ต้องทิ้งทั้งตัวแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทิ้งไพ่ใบสุดท้ายนะครับ จะเป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าโอ้พอเข้าไปก็โดนล็อกเอาไว้เลยดูจังหวะการล็อกแขนหนีบแขน ของเพชรนทีโอ้เก๋าจริงๆนะครับ ไม่เปิดช่องไฟให้รถพ่วงนั้นได้ต่อยหมัดสับศอกเลยครับ
เนี่ยเวลาก็ไล่หลังมาเรื่อยๆครับ30 วิสุดท้ายครับของยกที่5ครับพยายามจะฟันศอกต่อยหมัดอัดเข้าไปครับรถพ่วง แต่ว่ามันยังไม่โดนจุดสลบครับยังไม่โดนจุดสำคัญแล้วครับ
แล้วก็ ชูมือปุ๊บนี่ก็สามารถติดตามหลังเกมได้นะครับเพจมวยเด็ด789นะครับ ก็ไปสัมภาษณ์ผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะนะครับว่ารู้สึกยังไงครับ ติดตามกันได้นะครับเพจมวยเด็ด789ครับถือว่า ทุกเรื่องราววงการมวยครับรวมอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวรอดูการ ชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ครบ5ยกแล้วนะครับเพชรนทีไฟเตอร์ muaythai กับรถพ่วง ปนัทท็อตมวยไทยนะครับภาคที่2นะครับ ไฟที่แล้วนี่เสมอกันมาแบบ ค้างคาใจทั้งคู่ครับ เพชรนทีก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นผู้ชนะรถพ่วงก็มั่นใจครับไฟที่แล้วแต่ว่าไฟนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับไปที่เพชรนทีไฟเตอร์ muaythai นะครับเอาชนะคะแนน